มาครับสำหรับไกด์ Apocalypse Nest ครับผมตอนนี้ก็เข้า patch สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนลงผ่านแล้วหลายคนยังลงไม่ผ่านเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะลง Apocalypse Nest ยังไงให้ง่ายนะครับผม
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก หนึ่ง แจกทุกชั่วโมง เด้ง สอง เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง สาม สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เอาละครับดัน Apocalypse ครับผมเป็นหนึ่งดัน สี่สิบ ที่คิดว่ายากมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครลงเป็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่า Apocalypse จะอยู่ที่ Black Mountain นะครับ วิธีการไปคือไป warp Saint Haven บน แล้วออก warp ไปก็จะอยู่ทางขวาบนนะครับผม ตรงนี้จะต้องมีตั๋วอันนี้ก่อนนะครับ ที่ได้จากการลงดัน สี่สิบ ระดับ Abyss นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายดัน Normal กับดัน Hardcore ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คิดว่าไม่งงแน่นอน เพราะว่า Normal กับ Hardcore เนี่ย mechanic หลายๆอย่างมันคล้ายกันมากๆ แต่ว่ามันจะต่างแค่เลือดบอส Attack บอสที่มากขึ้น แล้วก็มี skill ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเฉยๆ แต่ skill พื้นฐานก็ยังคงเหมือนกับ Normal อยู่นะครับ เริ่มแรกมาเลยเราก็จะเจอกับบอสผีสีขาวนะครับ พร้อมกับ monster อีกหนึ่งฝูง ถ้าเป็น Normal จะเจอ หนึ่ง ตัว ถ้าเป็น Hardcore จะเจอ สอง ตัว วิธีการก็คือกำจัดให้ทันเวลาครับผม ห้องแรกคือ ดี พี เอส Check ครับ ดังนั้น Apocalypse ถ้าเข้ามาแล้วของไม่ถึงห้องแรกก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ วิธีการตีผีก็ไม่มีอะไร มันเหมือนผีที่อยู่ในดันรายวันนั่นแหละ แต่ความน่ารำคาญก็คือมันชอบแบบ blink ไป blink มาแล้วจังหวะที่มัน blink อะ iframe มันกว้างมากๆนะครับทำให้เราตีไม่โดน iframe คือ invulnerable frame นั้นทุกคนเอาแบบอธิบายไวๆก็คือช็อตที่มอนมันจะเป็นอมตะนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็เราอาจจะต้องเน้นทำให้มันล้มเร็วๆ หรือว่าช่วงจังหวะที่มันเกิดมาเนี่ยเราสามารถยัด damage ได้เลย เพื่อให้หลอดเลือดมันลดเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พอเรากำจัดผีเสร็จแล้วมันก็จะมีกุญแจอยู่ในกล่องหีบสมบัติอันนี้ เก็บกุญแจขึ้นมาครับผม แล้วก็มันจะมีห้องอยู่ซ้ายกับขวาใช่ไหมครับ ให้วิ่งไปที่ห้องด้านซ้าย ผมจะแนะนำวิธีที่สั้นที่สุดในการลงดันนะครับ เพื่อทำให้เวลาจบดันดีที่สุด แล้วก็จะได้ rank เยอะที่สุดเพื่อไปลุ้นของท้ายดันเนาะ ผมจะไม่ค่อยสนใจของระหว่างทางเท่าไหร่นะทุกคน ขออธิบายโหมด normal ก่อนนะครับ โหมด normal เนี่ยให้วิ่งไปทางด้านซ้าย ไขประตูแล้วเคลียร์ดัน แล้วเราจะได้กุญแจมา ไขประตูห้องต่อไปครับ ตรงเนี้ยสำหรับ normal จะเคลียร์แค่ สาม ห้องเท่านั้นที่จำเป็น นอกเหนือจากนั้นมันเป็นโบนัสนะครับ ซึ่งผมจะไม่เชียร์ให้ทำเพราะว่ามันจะได้พวกวัตถุดิบเพิ่มนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะได้พวกเพชรตีบวกนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลามากๆ แล้วทำให้เราจบดันช้าได้คะแนนดันน้อย แล้วปลายทางจะมีโอกาสได้ของบอสดีๆน้อยนะครับ ดังนั้นผมเชียร์ให้เรารีบจบดีกว่า ส่วนตัว Hardcore จะต้องเคลียร์สี่ห้องครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคลียร์ห้องกัน คือการเคลียร์แต่ละห้องเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ลูกแก้วข้างหน้าตรงหน้าประตูใหญ่อะเปิดออกนะครับ แล้วพอเราเปิดลูกแก้วครบหมดเนี่ยเราสามารถวิ่งผ่านไปหาบอสได้นั่นเองสำหรับ normal ครับผมห้องแรกที่เราจะเจอก็คือห้องผีนะครับสำหรับ mechanic ห้องผีครับผมตัวผีเนี่ยจะเป็นอมตะตลอดเวลานะครับแต่ว่ามันจะมีตัวศาลาที่อยู่ตรงกลางห้องอ่ะจะเอาไว้เปิดหน้าต่างครับผมให้แสงสาดลงมา จากนั้นครับเราลากผีเข้ามาให้โดนแสงมันจะติด stun และเราจะสามารถทำ damage กับผีได้ประมาณ สิบ วินะครับแล้วก็พอมันหมดเวลาแสง ถ้าผียังไม่ตายมันก็จะกลับมาเป็นอมตะอีกครั้ง ให้เราวิ่งไปกดศาลาเหมือนเดิมครับแล้วก็ลากผีเข้าแสง ทีนี้สำหรับดัน normal เนี่ยการเปิดแสงมันจะถูก fix เอาไว้เลยโดยการวนตามเข็มนาฬิกานะครับแสงแรกจะอยู่ทางขวาบนของห้อง ต่อมาจะอยู่ขวาล่าง ถัดไปเป็นซ้ายล่างและสุดท้ายเป็นซ้ายบนแล้วก็วน loop แบบนี้นะครับ วิธีการที่ง่ายคือให้ลากผีเข้าไปที่ตำแหน่งที่ผมบอกตรงนั้นก่อน แล้วคุณก็ค่อยกดเปิดนะครับ มันทำให้ผีโดนแสงทันที แล้วระยะเวลาอาบแสงเนี่ยมันก็จะนานที่สุด และคุณสามารถทำ damage กับผีได้นานที่สุดนั่นเอง แล้วเราก็วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนผีตายนะครับ ในส่วนของดัน hardcore ตรงนี้จะไม่ต้องเล่นก็ได้ครับห้องนี้นะ ต่อมาจบจากผีไปจะเป็นห้องเงาดำครับ วิธีการก็คือให้ฆ่าไอ้เจ้าเงาที่เกิดตัวแรกเนี่ยให้ได้ก่อนตัวอื่นๆครับผมไม่งั้นมันก็จะ reset ใหม่นะครับ ถ้าเป็นโหมด normal เนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าเงาตัวแรกที่เกิดมาเนี่ยมันคือตัวจริงครับผมและมันจะเกิดตรงกลางเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด hardcore ครับห้องนี้เงาจะเกิดแบบสุ่มนะตัวตรงกลางจะไม่ใช่ตัวจริง แต่ว่าวิธีการดูคือตัวที่เกิดตัวแรกจะเป็นตัวจริงเสมอนะครับ และ mechanic ก็ไม่มีอะไรครับไอตัวเงานี้มันก็แบบฟาดไปฟาดมาหมุนไปหมุนมานะครับ ความน่ารำคาญคือมัน super armor break ดี แปลว่าตัวเราจะล้มง่ายครับ มันจะทำให้เราล้มแล้วก็กระเด็นกระดอนทำให้เราหาตัวจริงไม่เจอสำหรับการลงห้องนี้ให้ง่ายก็คือให้ผลักไอตัวจริงเนี่ยออกจากฝูงตัวอื่นๆก่อน เพราะว่ามันเกิดก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวที่แบบวิ่งเร็วๆ อย่าง อี แอล ขี่คาถาหรือว่าจะเป็น Warrior วิ่งไปนะครับ หรือเป็นธนูที่กดเร่งไปเนี่ย เราแยกไอ้ตัวเนี้ยออกมาจากฝูงก่อน แล้วไปรุมกระทืบมันตัวเดียว อาจจะให้เพื่อนคนนึงไปลากฝูงอื่นทิ้งไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะจบได้อย่างง่ายดายครับผม ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลงฝูงเมื่อไหร่ มันจะเสียเวลาทันทีครับผม เมื่อจบห้องนี้ไปครับ ก็จะได้กุญแจแล้วก็ปลดผนึกซีลเพิ่มนะ ต่อมาสำหรับ normal ครับ ก็จะวิ่งไปเจอห้องที่เป็น fairy วิญญาณกลมๆนะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย ตัวบอสเนี่ยมี skill แบบปล่อยคลื่นพลังออกมาระเบิดคลื่นพลัง ซึ่งต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่ความน่ารำคาญของห้องนี้คือบอสมันสามารถ blink ได้นะครับ มันจะย้ายจุดไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราทำ damage ช้าเนี่ย มันก็จะย้ายหนีไปแบบนี้เห็นไหม เราก็ต้องวิ่งตามไปฆ่ามัน และห้องนี้มันจะเป็นห้องที่ไม่สามารถควบคุมเวลาได้นะครับ มันอยู่ที่ดวงด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะจบดันให้ได้ rank ดีๆ เราจะต้องรีบเคลียร์ห้องนี้ให้เร็วที่สุด อารมณ์แบบไปถึงปุ๊บเรายัด damage มันได้เลยนะครับ อาจจะเล็งดูก่อนว่า มันจะย้ายไหมถ้ารู้สึกว่ามันนิ่งแล้วรอไปสักประมาณห้าวิแล้วมันนิ่งเนี่ยเราสามารถยัดได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็มีโอกาสที่มันจะ blink กลับมาอยู่ที่เดิมก็มีนะเอออารมณ์แบบอยู่กับที่นั่นแหละอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะเอาล่ะพอจบห้องนี้แล้วนะครับสำหรับโหมด normal เนี่ยตรงเนี้ยคือจบแล้วนะทุกคนเราสามารถวิ่งไปหาห้องรองบอสแล้วก็ไปสู่บอสใหญ่ได้เลยมันจะมีอีกสอง phase ก็คือเราจะตะลุยห้องต่อไปคือห้องแรดที่พังกำแพงกับห้องวัวมันจะเสียเวลามากๆนะครับอันนี้คือ step ที่หนึ่งสำหรับคนที่อยากเปิดทุกห้องเพื่อเอาห้องลับกล่องสมบัตินะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้วัตถุดิบในการ craft เพิ่มให้เราวิ่งมาฝั่งตรงข้ามตรงนี้ครับมันจะมีตัวแรดกัปตันอยู่ก็ฆ่าแรดกัปตันแล้วเราจะได้วัตถุดิบเพิ่มนิดหน่อยซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มเสี่ยงนะครับแล้วมันเสียเวลาด้วยตอนนี้ถ้าเราของยังไม่เยอะเนี่ยเป็นปาร์ตี้มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ข้ามเลยตัวนี้นะครับเก็บทรัพยากรไว้ลุยกับรองบอสแล้วก็บอสดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่านานๆไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันง่าย easy แล้วฟันสองทีตายเนี่ยคุณจะแวะมาห้องนี้ก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับวิธีการสู้ไอตัวกัปตันนี้นะครับผมก็เหมือนกัปตันที่อยู่ในดันรายวันสี่สิบเลยนะครับตัวที่อยู่ตรง Hermel Port นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะพิเศษก็คือคุณจะเห็นตัวที่เป็นรากไม้เนี่ยอยู่ตามขอบ map ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะแบบขยับอ้าปากขึ้นมามันจะ summon ลูกน้องออกมาครับผม mechanic ของมันก็คือเมื่อมันมีลูกน้องจำนวนมากขึ้นมากขึ้นครับความถึกของบอสจะเพิ่มขึ้นนั่นเองการ summon ลูกน้องจะ summon เรื่อยๆด้วยนะครับวิธีการก็คือให้คุณเนี่ยตีบอสพร้อมกับกำจัดลูกน้องไปด้วยไม่งั้นคุณจะตีบอสไม่เข้า damage เหลือแค่หลักร้อยเลยนะจากหลักหมื่นหลักแสนนะครับและนอกจากตีมอนนะครับก็ให้ตีไอตัวรากไม้ที่อ้าปากขึ้นมาด้วยให้มันปิดลงไปนะครับทำให้มันไม่ summon มอนใหม่แล้วก็หาจังหวะเข้ามายัดบอสนั่นเองครับผมแต่ถ้าตีเรา damage ไม่พอนะครับเราจะต้องตีบอสพร้อมกับนวดมอนสลับกันไปมาดู skill บอสกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้มันจะมี skill หลักๆอยู่ประมาณ สองสาม ท่าครับผมก็จะมีฟันทั่วไปครับฟาดไปฟาดมากระทืบนะครับผมก็ไม่มีอะไรอันนี้กลิ้งหลบเอานะแล้วก็จะมี skill ใหญ่ก็คือยิงปืนไปข้างหน้าครับแบบสาดกระสุนรัวๆยิงปึ้งปึ้งปึ้งอันนี้เราก็วิ่งวนเป็นวงกลมได้ครับและท่าไม้ตายของบอสก็คือท่ายิงปืนขึ้นฟ้าครับแล้วมันจะติดตามทุกคน damage ลงพื้นก็ให้วิ่งไปเรื่อยๆครับแค่นี้ก็หลบพ้นแล้วแต่ต้องระวังมอนสกัดเรานะครับถ้าเกิดว่ามอนเต็ม map ไม่ยอมเคลียร์เนี่ยแล้วมันมาสกัดเราเราก็จะโดนกระสุนบอสลงใส่หัวแล้วก็ตายได้นะสำหรับโหมด hardcore นะครับบอสตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่จำเป็นต้องตีแล้วจะมี skill เพิ่มมาก็คือ Berserk ทำให้มันตีแรงขึ้นและก็ skill Stomp นะครับกระทืบพื้นแรงมากๆนะอันนี้วิธีการหลบก็แน่นอนครับกดกระโดดนะครับผมนอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเล่นตาม mechanic ไปเรื่อยๆเคลียร์ลูกตีบอสเคลียร์ลูกตีบอสจนบอสตายก็คือจบแล้วครับ ก็จบไปสำหรับโหมด Normal นะครับ ตัวไหนที่ผมพูด mechanic ในโหมด Normal ไปแล้วสำหรับ Hardcore ผมจะไม่พูดซ้ำนะ ในโหมด Hardcore ครับ เมื่อเรากำจัดผีห้องแรกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาทางซ้ายเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ว่ามอนตัวแรกที่เราจะเจอครับ มันจะไม่ใช่ตัวผีนะครับ มันจะเป็นตัวเงาดำนะครับ ซึ่งผมได้พูด mechanic ไปแล้ว หลังจากห้องเงาดำครับ มันจะกลายเป็นห้องตัวลูกไฟใหญ่ๆนะครับ ไอตัวลูกไฟเนี่ยก็เล่นเหมือนกับ normal เลยเหมือนกันครับ อันนี้ไม่พูดซ้ำแล้วนะครับ แต่ว่ามันแค่ถึกขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นเฉยๆนะครับ หลังจากจบลูกไฟไปครับผมก็จะไปเจอกับกัปตันนะครับ ซึ่งกัปตันเราก็พูดไปแล้วด้วยนะครับ และดันพิเศษอีกอันนึงสำหรับ hardcore ครับที่ต้องลงเพิ่มมาก็คือดันแรดครับผมสำหรับตัว normal เนี่ยไอแรดตัวเนี้ยมันจะปล่อย skill ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น hardcore ครับมันคือห้องที่ สี่ ก็คือไขกุญแจต่อไปอีกห้องหนึ่งนั่นเองนะครับจากฝั่งซ้ายเนาะมันก็จะเป็นแรดตัวสีแดงๆแบบนี้ครับ mechanic ดันคือให้เราเนี่ยวิ่งไปตามทาง และไอแรดตัวเนี้ยมันก็จะไล่กวดเรานะครับแล้วเดี๋ยวพอเราวิ่งไปเจอกำแพงที่มันมีรอยแตกอะครับวิธีการมี สอง อย่าง หนึ่ง เอาเพื่อนทั้งหมด สี่ คนรวมตัวเราด้วยถล่มกำแพงให้มันแตกก่อนที่แรดจะมาขวิดเรานะครับหรือ สอง ล่อแรดให้มาอยู่หน้ากำแพงเราให้มันขวิดกำแพงแทนเราครับเมื่อมันขวิดกำแพงเนี่ยกำแพงจะแตกทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเราตีก็จะนานหน่อยนะทุกคนแล้วก็ข้อควรระวังสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับมันสามารถปล่อย skill ไฟได้ด้วยถ้ามาอยู่หน้ากำแพงแล้วเราแบบหลบไม่ดีนะครับมันปล่อยไฟใส่เรายัดใส่กำแพงเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยนะเมื่อเราพังกำแพงเสร็จแล้วครับให้เข้ามาห้องข้างในมันก็จะมีเสาอยู่ตรงกลางแล้วก็มีมอนเกิดครับหัวใจหลักก็คือการพังเสานี้ให้แตกนะครับพอแตกแล้วเนี่ยประตูก็จะเปิดไปสู่ห้องต่อไปเราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผมพังกำแพงต่อนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอห้องสุดท้ายครับผมพอเรามาถึงห้องสุดท้ายครับเราจะรู้เลยว่ามันคือห้องสุดท้ายเพราะว่ามันใหญ่มากๆมันจะมี mini boss เกิดขึ้นมาด้วยเป็นแมงมุมสองตัวครับผมให้เรากำจัดแมงมุมสองตัวนี้ทิ้งครับตรงนี้อาจจะต้องรีบฆ่านิดนึงนะครับเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันจะไล่ตามเรามาถ้าเราฆ่าช้าเท่ากับว่าเราจะต้องเจอแมงมุมสองตัวพร้อมกับไอ้แรดไฟตรงนี้อีกตัวหนึ่งทำให้มันตึงมากๆเลยนะทุกคนพอเรากำจัดแมงมุมเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราหันกลับมาหวดแรดให้ตายครับผมก็เป็นอันจบห้องนี้แล้วนะครับมันจะค่อนข้างเสียเวลาหน่อยห้องนี้พอเราจบห้องนี้ครับผมก็จะได้กุญแจมานะครับตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับเราสามารถไปหาบอสใหญ่ได้เลยไม่งั้นมันจะเสียเวลาแล้วเราจะได้ของจบดันน้อยอันนี้ผมแนะนำแบบนี้เนาะส่วนใครอยากเล่นต่อก็สามารถเล่นได้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่าซีลมันเปิดจบแล้วสำหรับ hardcore เอาล่ะต่อมาครับหลังจากที่เคลียร์เสร็จหมดแล้วนะครับก็วิ่งตรงขึ้นไปที่ประตูใหญ่เลยก็จะเจอกับรองบอสตัวไซคอปนะครับยักษ์ไฟฟ้าตัวนี้ถ้าไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันมีท่า one hit kill อยู่นะทุกคนเรามาดูท่าของมันก่อนนะครับผมหนึ่งเลยท่าวิ่งครับผมมันจะทำการเบ่งพลังแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าและปล่อยสายฟ้าออกด้านข้างวิธีหลบก็ไม่ยากครับก็วิ่งตามหลังมันนั่นเองถ้าเราอยู่หน้ามันเราก็กดกิ้งให้ตรงจังหวะก็จะได้เป็นอมตะแล้วก็ไปอยู่หลังมันนะครับต่อมาก็เป็นพวกท่าทั่วๆไปครับทุบๆอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีท่าผลักกระเด็นมันก็จะเบ่งพลังทำให้เราเสียจังหวะ ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะยัด damage นะครับ ต่อมาคือท่าพ่นไฟฟ้าไปด้านหน้านะครับ มันจะทำการเอามือกุมหัวแบบโอ๊ยปวดหัวปวดหัวแล้วก็พ่นไฟฟ้าออกมาอ่าวิธีการหลบก็ไม่ยากเราก็กลิ้งหลบแค่นั้นเองครับ อันนี้คือ phase แรกนะครับ ไม่มีท่าอะไรพิเศษซับซ้อนมากครับ พอเข้า phase ที่สองนะครับเลือดมันเนี่ยต่ำกว่าสามหลอดไปแล้วเนี่ยมันจะใช้ท่าหนึ่งก็คือท่าปักพื้นนะครับเป็นการช็อตไฟฟ้าวงกว้างโดยวิธีการดูคือมันจะล้วงมือเข้าปากก่อน แล้วก็เอากระบองเนี่ยปักพื้นครับผม แล้วตรงนี้วิธีหลบก็คือมันจะเป็นวงกลมแคบๆติดบอสเลยครับ เราจะต้องมายืนชิดกับบอสเพื่อไม่ให้โดน damage นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนขยับออกไปนิดเดียวเนี่ยมันจะโดนช็อตแล้วช็อตรัวๆจนตายนะครับ นอกจากนี้ครับมันก็จะมีท่าปักเสาไฟฟ้าเป็นแบบแดงๆแบบนี้นะ ซึ่งไอ้ท่าปักเสาเนี้ยมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่ตรงที่มันจะช็อต แต่ว่าเราสามารถพังเสาได้เนาะ ก็แนะนำให้พังเสา แต่ว่าไม่แนะนำให้โฟกัสเสานะครับ ให้โฟกัสบอส และเอา skill ที่มันแบบวงกว้างๆกระเด็นไปโดนเสาแบบนี้จะดีกว่านะ แล้วพอมันเข้า phase สุดท้ายนะครับ ตอนที่เลือดมันเหลือหนึ่งหลอดเนี่ย มันก็จะเริ่มกัดนะครับผม โดยการกัดเนี่ยมันจะทำการสั่นหัวก่อนแบบโยกแบบแรงมากนะครับ แล้วก็ล็อกเป้าหนึ่งคนที่มันตามแล้วพุ่งไปกัด ซึ่งไอ้ตรงกัดเนี่ยคนที่โดนกัดไม่สามารถดิ้นออกมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้วิธีการลักไก่แบบในไลฟ์กดกลับจุดเริ่มต้นก็หลบไม่ได้แล้วนะ แล้วเราจะช่วยเพื่อนได้ยังไงอ่ะเพื่อนที่โดนกัด อันนี้ผมแนะนำให้เก็บ skill ที่มีค่าพังเกราะเยอะๆครับผม พวก skill หนักๆอ่ะอย่างเช่นผมเป็นดาบเนี่ย skill Line Drive skill Circle Break หรือว่า skill เอาหมัดต่อยเนี่ยมันเป็น skill กระแทกกระแทกครับ skill พวกนี้ครับมันจะทำให้บอสล้มง่าย ไอตัวหลอดล่างบอสสีเหลืองๆครับผมมันคือหลอด super armor ครับพอ super armor มันแตกปุ๊บเนี่ยบอสมันก็จะล้มนั่นเองครับผมวิธีการช่วยเพื่อนก็คือทำลายไอหลอดเนี่ยครับให้เร็วที่สุดก่อนที่เพื่อนจะโดนกัดตาย โดยตรงนี้มันจะมีเวลาอยู่ สี่ถึงห้า วินาทีเท่านั้นให้คุณพังเกราะบอสนะครับดังนั้น phase สุดท้ายเนี่ยมีอยู่สองทางครับถ้า damage เราทันให้เรายัดให้บอสตายไปเลย สอง ถ้า damage เราไม่ทันให้เราเก็บ skill ที่มีค่าพังเกราะเยอะๆเอาไว้ช่วยเพื่อนแล้วค่อยๆนวดให้บอสตายนะครับทีนี้ครับเรามาดูบอสใหญ่ Apocalypse กันบ้างดีกว่าครับผมตัว Apocalypse ครับวิธีการเล่นก็คือเราควรจะมีแท้งหนึ่งคนถ้าให้ดีนะครับเพื่อล่อบอสไปเนื่องจากบอสเนี่ยมันตัวใหญ่มากและถ้าคนที่เล่นสายประชิดอย่างผมอย่างเงี้ยมันจะมอง skill บอสยากแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดู skill บอสใหญ่กันนะครับเอา skill เล็กๆก่อนละกันสำหรับ Apocalypse ครับผมเมื่อเราอยู่ข้างหน้ามันครับมันจะโจมตีด้วยการเอาหนวดมันเนี่ยมาปักใส่เราด้านหน้าเป็น damage หน้านะครับมันจะทำการเงยค้างขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับเหมือนแบบชาร์จนิดนึงมีเวลาประมาณหนึ่งวินาทีให้คุณตัดสินใจครับแล้วก็จะปักหนวดลงมาด้านหน้าท่านี้ damage ไม่แรงแต่ทำให้คุณกระเด็นนะแทบทุกท่าของ Apocalypse คือคุณจะกระเด็นหมดเลยเพราะว่ามอนมันตัวใหญ่มากนะครับต่อมาครับผมคือการยิงเลเซอร์รอบตัวครับอันนี้ก็ไม่แรงเหมือนกันแต่ว่ามันสามารถขัด skill ของคุณได้นะไอ้ท่ายิงเลเซอร์รอบตัวเนี่ยวิธีการหลบก็ไม่ยากครับเราก็แค่กลิ้งหลบนะต่อมาก็คือ skill เป่าให้กระเด็นนะอันนี้หลายๆบอสก็มีอยู่แล้วเนาะเพื่อขัดจังหวะเราในการยัด damage ใส่มันนะครับ ต่อมาครับก็คือ skill หมุนนะครับผมตัวบอสเนี่ยจะหันหน้าไปทางขวาเหมือนว่าแบบกำลังจะตั้งวงสวิงนะครับแล้วก็หมุนแบบปั่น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 เลยตรงนี้วิธีการหลบนะครับถ้าเราอยู่ไกลมันก็แค่วิ่งหนีแต่ถ้าเราอยู่ใกล้มันแล้วมันปั่นเราจนเรากระเด็นเนี่ยให้เรารีบลุกนะครับแล้วก็วิ่งหนีเหมือนกันทีนี้ถ้าคนที่โดนบอสตามแล้วโดนอัดกำแพงท่านี้อาจทำให้คุณการันตีว่าตายได้เลยนะต่อมาคือท่าปล่อยเลเซอร์ลงพื้นนะครับบอสจะทำการสั่นหัวแล้วก็มีแสงม่วงๆปรากฏออกมาแถวๆตัวบอสมันก็จะทำการเล็งเลเซอร์ใส่เท้าเราครับผมแล้วยิงมาจากฟ้าครับโดยโหมด normal จะเป็นวงเล็กแบบเล็กนิดเดียวหลบง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นโหมด hardcore เนี่ยวงมันจะค่อนข้างใหญ่มากๆอาจจะต้องใช้การกลิ้งหลบหรือว่าออก skill เพื่อพุ่งหลบนะครับต่อมาครับคือท่าพ่นลมปากนะครับผมมันก็จะทำการชาร์จแบบเห็นชัดเจนมากว่าปากมันม่วงเลยนะครับแล้วก็เป่าเลเซอร์ออกมาตรงนี้และบอสจะทำการสุ่มว่าจะหมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกาครับวิธีการหลบก็คือวิ่งวนรอบบอสไปอยู่หลังบอสนั่นเองนะแต่ตรงนี้มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดว่าบอสมันไปยืนอยู่ชิดขอบ map เนี่ยการหลบมันจะค่อนข้างยากเพราะว่าเราไม่สามารถหลบไปอยู่หลังบอสได้ครับแล้วทำให้เราไม่มีที่หลบนั่นเองเพราะมันหมุนมาหาเราถูกไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะป้องกันยังไงอาจจะต้องยอมเสียสละ ulti พระเพื่อความถึกถ้าเกิดว่าตี้เราตัวบางหรือว่าเอาสาย warrior กด skill อมตะให้นะครับเพื่อรับ damage อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่กลาง map ท่านี้ถือว่าหลบง่ายและเมื่อบอสเลือดต่ำกว่าสองหลอดนะครับบอสมันจะเริ่มใช้ท่า ulti ครับผมโดยท่านี้บอสจะใช้ combo กับอีกอันนึงนะครับก็คือการสะบัดลูกอ่าบอสจะทำการเงยหน้าขึ้นแล้วก็แบบสะบัดสะบัดเหมือนแบบสัตว์มันสะบัดขนนะครับมันก็จะมีลูกหุ่นยนต์เนี่ยออกมาที่พื้นไอ้ตัวพวกนี้มันไม่มี damage แต่ว่ามันมีหน้าที่เลื้อยมาจับเราให้เราอยู่กับที่ครับผมเราจะต้องกำจัดไอ้ตัวพวกนี้ด้วยนะครับระหว่างตีบอสนะเพราะว่าบอสจะใช้ skill ultimate ต่อ ultimate ก็คือเป็นการชาร์จพลังเพื่อปล่อยเลเซอร์ลงพื้นเหมือนกันครับคือมันจะเห็นชัดเลยว่าบอสจะใช้ ulti แล้วนะครับก็คือการสั่นสั่นสั่นบอสมันจะปล่อยเลเซอร์ใส่เราหลาย wave เลยดังนั้นมันจะไม่ใช่การหลบครั้งเดียวละเราต้องวิ่งวิ่งวิ่งหลบไปเรื่อยๆนะครับข้อควรระวังของท่านี้ก็คือเราอาจจะวิ่งไปสวนกับเพื่อนแล้วเอาเลเซอร์ไปแจกเพื่อนได้อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะท่าต่อมาครับผมคือท่า stomp ครับบอสจะกระโดดขึ้นไปแล้วก็กระแทกพื้นลงมาครับวิธีการหลบก็แค่กระโดดสวนกับบอสนะครับเพื่อไม่ให้โดน damage กระแทกต่อมาเป็นท่าปักหนวดลงไปแล้วก็ขึ้นเสาเลเซอร์มาแบบนี้นะอันนี้เอาไว้โจมตีตัวที่ยืนอยู่ระยะกลางถึงระยะไกลนะครับใครที่เล่นระยะใกล้ก็อาจจะไม่ได้เจอปัญหากับท่านี้ต่อมาเป็นท่าพุ่งครับผมโดยตัวบอสเนี่ยจะหายตัวไปด้านหลังครับแล้วก็แบบตัวกระพริบกระพริบนะครับเพื่อเป็นการอารมณ์แบบเหมือนชาร์จแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า ดันเรากระเด็นไปเลยนะครับ มันจะพุ่งไปค่อนข้างไกลมากๆ อันนี้วิธีการหลบก็แค่ออกจากข้างหน้ามันนะครับ หลังจากที่บอสมันพุ่งไปแล้วนะครับ มันจะชอบใช้ skill สะบัดสีดำครับ ต้องบอกว่ามันดูยากมากๆครับ เพราะว่ามันสะบัดเร็วจริงๆ แต่ว่ามันชอบใช้หลังพุ่ง ดังนั้นถ้ามันพุ่งไปแล้ว เราอย่าเพิ่งรีบเข้าไปตีมันนะครับ ให้มันสะบัดเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปตีมันนะ และท่าสุดท้ายที่เพิ่มมาครับผมก็คือท่าปล่อยลำแสงเป็นรูปบวกนะครับ บอสจะทำการชาร์จ โดยบอสก็จะแบบเงยหน้าขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็สั่นๆเหมือนกัน แต่วิธีการดูก็คือมันจะเป็นวงเวทใหญ่มากๆเลยอยู่บนฟ้า แล้วก็เป็นขอบวงกลมสีม่วงๆอยู่ที่พื้น ให้เรายืนเป็นจุดกากบาทกับตัวบอสนะครับ เพราะ skill บอสจะปล่อยเป็นรูปบวก อ่า อันนี้ก็หลบได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ตีใกล้จะดู skill นี้ยากหน่อย เอาล่ะก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ skill ของ Apocalypse นะ ทีนี้จังหวะในการเข้าตีบอสล่ะ เราจะใช้จังหวะไหนดี ก็ต้องบอกว่าบอสอ่ะมันออก skill ค่อนข้างที่จะสเปะสปะครับผม แล้วก็ skill แทบทุกอันของบอสเนี่ยครับ มันทำให้เรากระเด็นครับ การยัด damage บอสผมบอกเลยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงสำหรับ Apocalypse นะ ถ้าเรา damage ไม่แรงพอหรือว่าเราไม่ถึกพอ เราอาจจะตายได้ครับ ถ้าให้ผมแนะนำแบบนี้ครับ สมมุติจะยัดบอสเนี่ยเราควรใส่ skill ป้องกันไปด้วย เช่น buff ของเมอร์ buff อมตะของ warrior หรือการปักเสาของพระ เพื่อเวลาบอสมันสวน skill ใส่เรากลับมาเนี่ยเราจะได้ไม่ตายเองด้วยครับ จังหวะที่เรายัดมันนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มี skill ป้องกันจากอาชีพพวกนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้คุณค่อยๆนวดบอสไปจะดีกว่าการไปยัด damage นะ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับไกด์ Apocalypse Nest นะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาว Dragon Nest Classic ทุกท่านนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เราอยู่กับ Dragon Nest Classic กันแบบยาวๆครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Manticore Nest Guide นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ